ก โยกเยกโยก
ยกแล้วหน่อยลงให้
โยกเยกโยกเยกโยกเย
ฮัลโหลค่ะพี่ติง
ก โยกเยก
นิดๆหน่อยๆพอ ลองดิ
จ๋า
อืมไปนู่นอีกแล้วนะ อืมยังตกอีกแล้ว
อ๋อได้ได้เดี๋ยวโทรถามให้พี่
ฮัลโหล หยอกเขาสิ
โย
อืม
กเย
ได้ได้จ้ะเดี๋ยวโทรกลับนะคะ
กโยกเยก
จ้ะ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 
โยกเยก โยกเยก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 
น้ำส้มอยู่แล้วนะไปตามเติมอีกกันนะเนาะ แบบกินนะ
อะโย
มันจะไปภาคอีสานตอนล่างอีกด้วยอ่ะ
กเย กโยก เยกโยกเยกโย
ก่อนอ่ะ
มันบอกกระจายออก
เยก
คล้ายๆมันท่วมตรงไหนมันจะไปท่วมอยู่ตรงนั้นนะ
เป็นทางไปดีนะเป็นสายไปดีนะเนาะ บ้านเรานี่มันกระจาย
อืม
โย
เหลือหนามันเนี่ย
กเยกโยกเยกโยกเยกโยกเยก โยกเยก โยกเยก
มันขอเจอเลย
บ้านเราก็แปลว่ามันมารับจากเลยนะพี่เนาะอาทิตย์เดียวอ่ะเหรอ
ดูนะนี่มันแดดอะ
รับก็เพิ่มกันนู่นนะ